บุตรคนสุดท้อง ผู้ครองประเทศ ดุจนรเศษ สรรสร้าง เจริญ ไวย สวัยสว่าง ไม่แข็งกระด้าง ดื้อด้าน ท่านพี่สินธุ ที่สุรทิน ทั้งทรงบดินทร์บิดร ต่างเป็นล้นเกล้า เหล่านิกร อาวะรินทรรักท่าน ยามเมื่อซ้อมรบ ก็พบรัก แจ่มแจ้ง ประจักษ์เจิดจ้า เฝ้าแต่คำนึง ถึงใบหน้า น้องทิพย์มนทาง ตาหวาน คิดถึงมนทา ทุกนาทีตั้งแต่ แรกที
น้องเอ็มน้องเอ็มรับรางวัลด้วยครับ
่ พบผ่าน
ขอบพระคุณ คุณแม่จรนะครับ
อีกนะ แล้วน้องบูมอ่ะ ก่อนไง
ดีนะแม่มาทันเวลา กำลังนั่งน้ำตาซึมเลย
นี่สบายใจแล้วทะลุเป้าเข้าไปแล้ว
ทุกวันนี้ข้าววรินทร์เป็นราชโอรสของเสด็จพ่อพรหมทัตน้องเอ็มครับรับรางวัลด้วย
แหมวันนี้เงินสะพัดหน้าดูเลยเชียว
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณ
เสด็จพี่คนโตชื่อว่าสินธุพี่คนกลางชื่อว่าสุรทิน
ยังกินนมอยู่เลยนะครับ
พะยะค่ะ
เราเนี่ยมีคนรักอยู่แล้วชื่อว่าทิพย์มนทาทุกวันต้องซ้อมวิชาเพลงดาบเพลงทวนแต่ว่ารู้หรือไม่ว่าเราลำบากใจนะผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยชอบมาหาเราเหมือนว่าจะแอบชอบเราด้วย
น้องบัวยมณีครับรับชัยผู้ชม
ปฏิเสธทีไรก็ไม่ฟัง เขาเป็นลูกครึ่งใช่ไหม
ใช่ ที่มานะลูกครึ่งสายเต่านะครึ่งควบลูก
เฮ้ยตายตายตายแล้วเดินมาตั้งไกลกว่าจะมาถึงเนี่ยก็ตั้งหลายกิโลไม่รู้ว่าจะมีใครอยู่ข้างในหรือเปล่าไหนลองเรียกดูสิเจ้าพี่ เจ้าพี่เพคะ อยู่ข้างในหรือเปล่า อ่ะออกมาหาหน่อยได้ไหมอ่ะ
ดีไหมล่ะ
มาเป็นรถกับข้าวเลยมาทุกวัน
เออ
ไม่ซื้อก็ยังจะจอดอยู่นั่นแน่
ไปต้อนรับทีสิ
ตายแล้ว
มาแก้วมาแก้ว
อ้า
อ้า
ว
ว
ฮัลโหล
เอาเจ้าละเอาแล้วไว้พวกเรา ฝรั่งนะเนี่ย เดี๋ยวขอเวลาคุยกับฝรั่งสักแป๊บ ฮัลโหล
What is your name?
Oh, oh no no I ไม่กินแหนม I กินหมูยอ Oh no
No, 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 no. What is your name?
กุนเชียงมีไหม
Buffalo.
อ๋อกระต่าย
โง่จริงๆโง่ไม่รู้จะพูดว่าอะไร What is your name แปลว่าคุณชื่ออะไรคะ
อ๋อเออ my name is ยาวเก้ายอด
ว้าว
โอ้
ยาว
รุ่นนี้ไม่ว่าวแล้ว รุ่นนี้ ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ลุกไปแล้วยังกลับมานั่งที่เก่านะครับขอบคุณมาก
เราไปเข้าห้องน้ำมา
คุณ คุณแม่นายกด้วยนะครับ เมตตาพวกเราทีมงาน adithep farung ด้วยดีเสมอมากราบขอบพระคุณครับเดี๋ยว เดือนหน้าได้พบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับก็มากันเยอะๆนะครับเดี๋ยวเราก็เล่นเรื่องนี้เนี่ย
จะพูดเขาพูดอย่างนั้นทำไมเนี่ย
เปลี่ยนเรื่องอื่น เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
เปลี่ยนเรื่องใหม่แล้วครับเปลี่ยนเรื่องใหม่
เออเปลี่ยนเรื่องเล่นแล้ว
ครับ มาเยอะๆนะครับขอบคุณมากขอบคุณ ลานตากข้าวนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ของเจ๊วิไลนะครับรวยมากรวยแต่ห้องน้ำขันไม่มีนะครับ ปรับปรุงนิดนึงปรับปรุงนิดนึง
แหม พูดจังเลยเดี๋ยวเขาก็ไม่ให้ออกจากที่นี่หรอก
ออกได้ผมเส้นใหญ่ ว่าไง
นี่ What is your name แปลว่าคุณชื่ออะไร คะ
My name is ยาวเก้ายอด
โอ้ยยาวเก้ายอดยาวจริงหรือเปล่า
อ๋อ มันก็ต้องดูกันหน่อยแล้ว
เฮ้ย
เน่
ทำอะไร
ขาเนี่ยยาวนะขาเนี่ยเออใครก็วิ่งไม่ทันแล้ว
เอาสักคิดลึกเลย
แล้วเออ you เออ what did your name เออ
What did you know?
เออเออ
Um,
อ่ะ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 
uh, um
อ่ะอ่ะอ่ะเน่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 จะอมก็อมไปเลยไม่ต้องอ่ำละ
มันเป็นจริตมันเป็น inner
อ่ำให้เสียวอยู่งั้นเอง
จะบ้าหรือไง มันเป็นกิริยาท่าทางอย่า
What is your name?
My name is Cinema.
ซีมา
Cinema.
ขอขวดกำลังคันเลย
ไอ้บ้าแหมพูดอย่างนี้แสดงว่าเป็นใช่ไหม
สรนางคฉามิ
พูดจาน่าเกลียดอ่ะ
ซีนีมา
Yes
อ่ะมาดิมา
นี่
ฮะ
เดี๋ยวอะไร
อ่ะก็ซีนีมาหรือเปล่าเล่า
Yes
มาหลังรถตู้คอนเทนเนอร์
ไอ้บ้า
เฮ้ย
อะไรของมึงเนี่ย
นี่หมายถึงอะไรเนี่ย
จะพาไปดูใช่ใช่น้องเออเออโอ้
อ๋ออ๋อ อ๋อ
เออ you speak I
I speak you
โอเค
Talk you talk you
อ้าวรู้ได้ไงวะน่ะว่าของกูถอกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาพูดถึงอะไรมึงฟังเขาก่อนดิ
อ้าว รู้ได้ไงว่ากูจะพูดไปแล้วทอกนี่คือพูดเออ
อ๋อ
ทอล์กแปลว่าพูด
พูดทอกทอกไม่ได้ทอกไม่ได้เล่นลิเกทอกไม่ได้เดินไม่สะดวก
แน่เขาจะอธิบายให้ฟังแล้วพูดจาไม่เข้าใจได้ยังไงอะ
อ๋ออ๋อโอ้มันพูดพูดภาษาอังกฤษฟังไม่ก็รู้เรื่องพูดไทยได้ไหม
ผู้ชายได้นิดหน่อย
อ๋อพูดไทยได้นิดหน่อยแล้วพูดภาษาอังกฤษล่ะ
ไม่ได้เลย
นี่ฝรั่งหรือมันแก้วเนี่ย หมาใครอ่ะเอ้ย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 น่ารักอ่ะ
หนูเหรอ
เออคนดูนู่น สวยอ่ะ
หนูใช่ไหมล่ะ
เออแม่นายกนู่น
ไม่เถียง
เฮ้ยแกอ่ะ
เอ้ยหนูละสิ
เออคนดู เออเข้าเถอะเข้าเถอะเดี๋ยวโดนส้นตีนจนได้นะกระดูนะ
พูดจาอะไรไม่รู้เรื่อง พี่วารินทร์ ดูสิคะผู้ชายอะไรอ่ะหล่อหล่อลืมสวัสดีไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ ดูสิแม่ผู้ชายอะไรเนี่ยหล่อจริงๆเลยมองตรงไหนก็หล่อมองข้างล่างก็หล่อมองข้างบนก็
โอ้นั่งเฉยเลยเว้ย คือว่า อ้าว อ้าวดีมากเธอนั่งผิดที่แล้วเนี่ย
อะไร ไม่ผิด
บอกว่าผิด
ไม่ผิด
ไม่ผิดไม่ผิดแล้วถูกแล้ว
ทำไม
กูดูแล้วไอ้ข้างล่างก็ชอบเหมือนกันนะ
บอกให้ลุกเลย
ไม่รู้
บอกให้ลุก
ไม่รู้
ถ้าน้องบัวไม่ลุกเดี๋ยวน้องเอ็มลุกน่ะ
ไม่เกี่ยวเจ้าละเล็ก
อ่า เดี๋ยวไม่เกี่ยวกับเจียวยังเล็ก
เออมานี่มายืนนี่เลย มายืนมายืนคู่กับพี่ยาวนี่ยังเล็กอยู่ไป
จะ เออเออจะเจียวเล็กมายืนก็ยาวนี่